ร้อยต่อ สิบห้า ส่วนโดยน้ำหนักนะคะ เราจะผสมให้เข้ากันนะคะ ซึ่งตัว Inno Sport Tensit หนึ่งร้อย นะคะ จะเป็นตัว binder ยึดตัวเม็ดยางนะคะ ซึ่งจะสามารถแห้งตัวได้เองโดยไม่ต้องใช้ตัวเร่งปฏิกิริยาเข้าไปเติมนะคะ โดยจะทำปฏิกิริยากับ ความชื้นในสภาพแวดล้อมนะคะ เพื่อที่จะแข็งตัวได้ค่ะ
หนูสอบถามนิดนึงค่ะสมมติว่าตัวเนี้ยค่ะไม่ไม่ไม่เอาผสมกับตัวนี้เอาไปเอาไปเอาไปทำแบบเคลือบอะไรอย่างเงี้ยมันแห้งเองได้ไหม
อ่าอันนี้สามารถแห้งแห้งเองได้ค่ะ
ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เพราะว่ามันเป็น moisture เขียวค่ะ ก็คือสามารถทำปฏิกิริยากับอ่าสภาพอากาศสิ่งแวดล้อมหรือว่าสถาน
สมมติว่าพี่เอาไปเคลือบหินอย่างนี้ได้ไหมหิน
ตัวนี้มันมัน
ที่เป็นหินแกรนิตหรืออะไรอย่างเงี้ย
ตัวนี้หนู ยังไม่มั่นยังไม่มั่นใจ
มันจะยืดหยุ่นครับ
ใช่ไหม
มันจะยืดหยุ่นครับ
พี่ไม่ทำ บ็อกซิ่งไงพี่จะเอาไปเออกับเกี่ยวกับผิว
อันนั้นไม่เหมาะเพราะอันนี้มันจะเหมาะกับที่มันมี flexible สูงสูง
ไม่พี่สอบถามว่าคลินิกมันมีใช่ไหมเอาเราเอาสีหน้ามา
นี่นี่นี่เธอเธอเห็นหรือยังเขาไป
เล่นกล้ามมา
ไม่เหมาะครับ
ไปไป ฟิตร่างกายมา
ค่ะหลังจากผสมเสร็จนะคะ เราก็จะ นำมาเทลงที่พื้นผิวที่เราเตรียมไว้ได้เลยนะคะ โดยเราจะใช้ ตัวเกรียงนะคะในการปาดตัวเม็ดยางให้เรียบนะคะ
ในส่วนนี้เอ่อลูกค้าสามารถคลุกแล้วดูตัวกาวก่อนนะคะ ว่ามันสามารถผสมและ bonding กันดีไหม ใช่ค่ะ แล้วก็อันนี้ก็ใช้เกรียงในการเอ่อปาดเรียบๆแล้วก็มีการกด เล็กน้อยค่ะ เพื่อให้ตัวเม็ดยาง ตัว ใช่ค่ะ ตัวน้ำยาเป็น part เดียวค่ะ ตัวเอ่อตัวกาวใช่ค่ะ part เดียว อันนี้จะเหมือนประมาณว่ากดๆแล้วก็ลูบๆหน้านะคะ เพื่อให้ชั้นยาง ดีเอ่อประสานกันได้ดีขึ้นค่ะ
เอ่อในขณะที่เราปรับผิวหน้าให้เรียบนะคะ
เสร็จ
ถ้าเรารู้สึกว่าตัวเกรียงนะคะ มีความเหนียวจากยางนะคะ เราสามารถ ขออภัยค่ะ มีความเหนียวจากตัวกาวนะคะ เราสามารถใช้ตัวทินเนอร์หรือว่าตัว ซันไลต์ผสมกับน้ำได้นะคะ ในการล้างกาวออกจาก ตัวเกรียงค่ะ เพื่อลดปัญหาในการ เม็ดยางติดกับเกรียงขึ้นมานะคะ
เมื่อทำขั้นตอนลูบหน้าหรืออะไรอย่างนี้เสร็จแล้วใช่ไหมคะ ลูกค้าจำเป็นจะต้องใช้ตัวเครื่องรีดร้อนนะคะ ในการประสานตรงตัวเม็ดยางค่ะ ข้างหน้า ข้างหน้านี้ ใช่ ใช่ อันนี้หนูจะขอลูกค้าสองคนค่ะ ที่ยังไม่เคยทำที่อยากเก็บ